สวัสดีครับ วันนี้มาแล้วนะครับ นี้มา หมายที่เราทำไว้ มาดูตัวกันนะครับ พอดี อันนี้มาสายหน่อยเพราะว่า ไปดู กับดักหมูป่ามาครับ หมูป่ายังไม่เข้าเลย ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงวัน ขึ้นห้างพอดี ครับวันนี้เอาปืนมาด้วย เดี๋ยวกะนั่งดูตัวกัน เดี๋ยวยังไงรอติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับการทำคลิปด้วยนะครับ นั่งนิ่งๆ รอดูตัวครับ เย็นสบาย ถ้าปลาเข้าดีนี่ถ้ายิงนี่ไม่รู้ว่าจะจำจุดได้หรือเปล่า เพราะว่าอยู่ข้างบนเวลาเรามองลงไป กับอยู่ข้างล่างมองขึ้นมานี่มัน มันคนละอย่างกันครับ บางทีเราลงไป เอ๊ะ เรายิงจุดไหน ตอนอยู่ข้างบน อยู่จุดนั้น เอ๊ะ ก็ลงไปทำไม มองคนละอย่างกันครับ ด้วย ตำแหน่งการมองมันไม่เหมือนกันครับ นั่งนิ่งๆครับ ใจเย็นๆนะครับ นั่งซุ่มปลานี้เราต้องใจเย็นๆ ปลาอยู่ใต้น้ำครับ เรามองไม่เห็นเราต้องรอมันขึ้นอย่างเดียว เป็นนายพรานครับ เราต้องรอครับ ต้องซ้ำนะครับ เพื่อความชัวร์ ยี่สิบนาทีผ่านครับ ขอให้ลอยอยู่ตรงนั้นนะครับ อยากจะยิงให้มันลอยแบบนี้ทุกตัวครับ จะได้ไม่ต้องตามหา แต่มันเป็นไปไม่ได้ครับ มันอยู่ที่ดวง เราไม่สามารถยิงแล้วให้มันลอยทุกตัวได้ บ่อยครั้งครับที่ยิงแล้วลอย บางครั้งก็ยิงแล้วจมทุกตัว ผมคิดว่ามันอยู่ที่ตัวปลานะครับ ถ้าปลาตัวไหนอะ ที่มันมี อากาศเยอะๆมันมันเหมือนกับว่ามัน เก็บอากาศไปในตัวเยอะๆแล้วก็มันลอย ตั้งใจจะลอยหัว ไม่ได้บังเอิญขึ้นเงี้ย ผมสังเกตดูนะ เวลายิงแล้ว เหมือนมันจะลอยอะ แต่ตัวที่ไม่บังเอิญอยู่ๆมาขึ้นเงี้ย ยิงแล้วมันไม่ค่อยลอยนะ ไม่รู้นะครับนี่ความเห็นส่วนตัว ไม่รู้ว่าเพื่อนๆ เจอแบบไหนกันบ้างครับ แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ มีนกมาด้วยครับ โนย่างดีไหมเนี่ย นกแบบนี้เขากินกันนะ สักทีดีไหม ไปแล้ว <laughs> ขยับนิดนึงไปเลย เพื่อนร่วมอุดมการณ์แต่เหมือนว่า
ยิงครับ
จะเอาปลาไม่ได้ต้องลง เดี๋ยวดูนะครับจะเจอตัวไหม อือหือ ยังใหญ่ครับ ถือว่าฝีมือนะครับเนี่ย อืม ฝีมือจริงๆ ครับ เตรียมพร้อม ดูตัวก่อน นกกระสานี่มาแล้วครับ นี่ครับ ใหญ่มากเลย นะครับ ตัวแรกครับ กดไปตั้งแต่ตอนขึ้นมานั่งห้าง ประมาณ ยี่สิบ นาที ตัวที่สอง กดไป ผ่านมาอีก เกือบชั่วโมง มีขึ้นตลอดนะครับ แต่มันไกล เอาแล้วครับ หัวขโมยมาแล้วครับ งานนี้ จำเป็นต้องกดครับ เหมือนจะฟื้นครับ ปล่อยให้จมไหมครับ ระยะยิงไกลครับ อาจจะไม่โดนจุด ที่มันสำคัญทำให้ปลา ช็อก ทางที่ดีเราควร ซ้ำสัก เพื่อความชัวร์ครับ ตัวนี้จมนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอตัวไหม หายหมดเลย ปลาจมนี่ ห้าสิบห้าสิบนะครับ โอ้โห ฟองอากาศขึ้นครับ ไม่รู้ว่าหัวขโมยมาเปล่าครับเนี่ย โอ้ ได้ตัวถือว่ายังโชคดีนะเนี่ย นะครับสังเกตไหมครับตัวที่สามเมื่อกี้ ปลาอยู่ๆว่ายมาลอยอย่างเงี้ย ส่วนมากจะจมนะครับ แน่น ไม่รู้ว่าหัวขโมยหรือว่าปลายังดิ้นอยู่ ถ้าปลายังดิ้นอยู่ก็ยังโชคดี ที่ยังอยู่ แต่ถ้ามีหัวขโมยแล้วเอา น้ำตรงนั้นลึกด้วยนะ เนี่ยครับถ้าปลาว่ายมาแล้ว อยู่ๆว่ายมาแล้วขึ้นเลยเนี่ย ส่วนมาก ยิงแล้วจะจมนะครับ แต่ถ้าปลาที่เราเห็นลอยแบบนิ่งๆเนี่ย จากประสบการณ์นะถ้ายิงแล้ว ส่วนมากจะลอยนะครับ ถ้ายิงแล้วไม่โดน ถุงลมด้านในนะมันจะมีปลานิลมันจะมีถุงลม ตอนที่เรา ชำแหละครับ สังเกตดูครับ ชั้นแรกที่เป็น ลำไส้ ชั้นแรกที่เป็นลำไส้ถ้าเราลำไส้ออกมันจะมีชั้นถุงลมอยู่ด้านบน ตรงนั้นนะครับ ทำให้ปลามันลอย ถ้ามันเอามีอากาศอยู่ข้างในนั้นเยอะๆปลามันจะลอย เพราะเวลาปลามันลอยมันก็ต้องสูดอากาศเข้าไปข้างใน ให้เยอะๆทำให้ตัวมันลอย เวลาเรายิง เหงือกมันปิด ถุงลมมันก็จะ อากาศมันก็จะยังอยู่ปลามันก็จะลอย ฟองอากาศออกต่อเนื่อง จะอยู่หรือเปล่านะ ถ้าอยู่ที่เดิมนี้ ห้าสิบห้าสิบปลาจมผมบอก ผมบอกเลยนะครับ ปลานิลนะโดยเฉพาะปลานิลนะครับ ปลาอื่นนี้ ปลาช่อนก็ยังไม่แน่ แต่ถ้าเป็นปลาชะโดยังไงก็อยู่ นะครับ ฟองอากาศออกตลอดเลย ปลาดิ้นหรือว่าหัวขโมยไม่แน่ใจนะ โอ้ ปลาดิ้น ปลาดิ้นหรือหัวขโมยเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเราคงต้องลงเก็บปลากันนะครับ สามตัว จะอยู่หรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวจะลงตามหาตัวกันนะครับ ดูนะครับ ขึ้นมาก่อนนะครับ อีกตัวหาไม่เจอ ไม่รู้ว่ายิงจุดไหน เอ๊ ก็จุดตรงนั้นนี่ ครับเดี๋ยวลงไปดูอีกทีครับ น่าจะอยู่จุดแถวนั้นน่ะ อยู่ในน้ำมันมองไม่เห็น ดูทีมีตัวไหม เรียบร้อยครับ นอนอยู่ตรงนั้น ถ้าไม่ได้กดไป สองนัดนี้ ไม่มั่นใจเลยนะครับ อันนี้มั่นใจมาก แต่ไปไม่ถูกจุด นอนอยู่ตรงนั้นแหละครับ ถือว่าได้ตัวครับ สามแต้มเดี๋ยวไปดูกันครับ สามตัวของห้างใหม่ นี่ครับ ไซโลกัว สวย สวยครับ โอ้ส่วนตัวนี้ใหญ่มาก น่าจะเกือบสองโล นี่ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ยิงสองนัดดีนะที่ลอยครับ ได้ตัว ครับเดี๋ยวเรามา มารอชมกันว่า ห้างนี้จะมี ชะโดใหญ่ไหม โอเคครับ สามตัวครับผม กับห้างใหม่สามตัวแรก นี่ครับ อันนี้ปลาแมวนะครับ เก็บมา มีนายพรานยิงไป แต่คงไม่ได้ตัว ก็เลยเก็บมา เนื้อยังดีอยู่ เดี๋ยวปิ้งให้แมว นี่ครับผลงานวันนี้ อันนี้ปลานิล ตัวแรกครับที่ยิง ลูกแรกกดไป เข้าหัว ลูกสอง กดไปอีก เข้าด้านข้าง ตัวละสองนัดเลยนะครับเนี่ย เอาแต่ อันนี้ตัวที่สาม เฮ้ยตัวที่สองอ่ะ อันนี้ตัวที่สองครับ ตัวที่สองกดไปนัดหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ตัวที่สาม ที่ลงไปงมรอบสอง นอนอยู่ตรงนั้นครับ แต่หาไม่เจอ โอเคครับ เดี๋ยวจะลองชั่งดู สามตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่ สามจุดหกนะครับ เอ๊ครับ ถือว่าเป็น หมายที่ดีอีกหมายหนึ่งครับ นั่งไปรอบนี้ จัดมา สามจุดหก ปลานิลไซส์สวยๆแล้วครับ ใหญ่ๆแบบนี้ ใหญ่ๆแบบนี้ กำลัง ช่วงนี้หน้าหนาวครับ เริ่มเข้าหนาว กำลังเข้าปลากำลังเข้าแล้วครับ เดี๋ยวน่าจะมีตัวให้ชมเยอะ แต่กำลังตามหาไอ้ ชะโดครับ เดช่อนที่มันไซส์ใหญ่ เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม เดี๋ยวจะหาตัวมาให้ชมกัน คิดว่าหมายนี้ต้องมีดีแน่ เพราะว่าผมทำห้างไว้สองวันครับ กว่าจะเสร็จ ทำแบบ ไม่ต้องมันสูงด้วยครับ สูงและชัน ทำเลดี แต่ถ้าทำไม่ดีเดี๋ยวมันก็จะ เวลาเรายิงครับ มัน เราไม่ได้ทันระวัง เราทำสูงเราต้องทำให้มันดี คือเวลาเรายิงปลาอะไรมาปลามาฝั่งไหนเราจะได้เห็น โอเคครับ เราเจอกันอีกครั้งครับ